สวัสดีค่ะ Bonjour à tous et à toutes นะคะ ตอบคำถามของคุณพี่อุสานิสาต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อเพจ น้องคะรบกวนอัปเดตคนต่างชาติเข้ามาไทยหน่อยค่ะ ยังต้องบังคับใช้กฎแบบเดิมอยู่อีกไหม ขอบคุณมากค่ะอัปเดตจากเว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass ค่ะ แต่จะต้องแสดงเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนครบ หรือผลตรวจ RT-PCR หรือว่า Professional ATK ที่ออกภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง แล้วก็ไม่ต้องมีประกันสุขภาพแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ บางสายการบินก็แค่ถามว่า เออ คุณฉีดวัคซีนหรือยัง แค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้ต้องการขอดูไม่ได้อะไรเลยพอตอบว่าฉีดก็เช็คอินให้เลยแล้วก็เดินทางเลยจ้ะ ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะ ล่าสุดที่คุณสามีเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ไม่มีเคาน์เตอร์สำหรับการตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนหรือว่า Thailand Pass อะไรแล้วค่ะสำหรับใครที่เดินทางกับเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบนะคะ ไม่ต้องแสดงหลักฐานเอกสารอะไรไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือการตรวจ RT-PCR ค่ะ เดินทางกลับไทยปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย Bon voyage.